ลูกค้าท่านนี้มาด้วยปัญหาตาสองชั้นสองข้างไม่เท่ากัน ข้างหนึ่งอ่ะไม่มีชั้นตาเลยแต่อีกข้างหนึ่งมีนิดหน่อย แต่อยากให้ยกขึ้นหน่อยเพื่อทำให้ตาดูกลมโตขึ้น คุณหมอนะคะเลยเลือกแก้ไขปัญหาตาชั้นเดียวให้กลายเป็นตาสองชั้น และข้างที่มีตาสองชั้นอยู่แล้วให้มันกลมโตขึ้นและยกขึ้นนิดหน่อยค่ะรูปนี้คือรูป สาม วันนะคะ จะเห็นได้ว่าความบวมยังมีอยู่เป็นปกติค่ะ แต่ว่าความช้ำเนี่ยไม่มีแล้ว แต่ว่าตากลมโตนะคะ เข้ากับรูปหน้ามากๆเลยค่ะ เมื่อผ่านไป สิบห้า วันนะคะ หลังตัดไหมทันทีก็สามารถแต่งหน้าได้แล้วค่ะ ความบวมความช้ำก็ค่อยๆดีขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ และนี่คือผลลัพธ์ สาม เดือนค่ะ ทุกคนตาสวยมาก กลมโตมาก แล้วก็เข้ากับรูปหน้าสุดๆเลยค่ะ คือตาสองข้างที่ไม่เท่ากันน่ะ ตอนนี้เท่ากันแล้วก็สวยขึ้น อยากยกข้างหนึ่งก็สามารถยกได้เข้ากับหน้าสุดๆนะคะ ใครที่อยากมีตาสวยกลมโตเข้ากับรูปหน้าไม่โป๊ะไม่เป็นหอยแครง สามารถเข้ามาปรึกษา BCS Clinic ได้เลย พร้อมเป็นที่ปรึกษาที่จริงใจให้กับทุกคนนะคะ